สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้บ่าวมังมวนครับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาชมพระอาทิตย์ขึ้นครับ แสงตะเวนจ้านู่นนะ คุยกันภาษา เอฟ ซี ครับ สิว่าเรื่อง ฟังเพลงอีหลา นะครับ ผมว่าทุกๆคน เอฟ ซี พ่อพ่อแม่เป็นกับผม ฟังได้เบิดมือไหม เอิ้นฮักนางเอกน้อยหอบฝันมาลังหัน หอบฝันเนี่ย ผมว่าคือเพลงเพลงคือเพิ่งออกครับผมว่ามันซึ้งกินใจโอ้ยฟังได้เบิดมือ เพลงอีหลาคือว่า ได้เบิดอะคือว่า คู่มือก็ <laughs> ในโทรศัพท์ก็มีแต่เพลงอีหลาครับโทรศัพท์ผม ผมขับรถส่งสินค้าครับฟังเช้ายันค่ำครับ ออกจาก บริษัทกะตีสี่ กลับถึงกะ ทุ่มสองทุ่มครับ วิ่งทั้งเช้าไปเร็วครับ หลายเที่ยว บ่มีความเกลียดบ่มีความ รถติดรถหยังเนี่ยโอ้ย มีแต่ความม่วนซื่นมื้อใดบ่ได้ยินแหม มื้อใดบ่ได้เห็นหน้ามื้อใดบ่กินข้าวบ่แซ่บอีหลี ผมเคยมื้อหนึ่งบ่บ่ฟังเพลงอีหลาเลย นี่บ่ได้อวยครับเรื่องจริงครับผมว่าเป็นทุกคนผมว่า คันเป็น ผู้ใดเป็นแฟนคลับอีหลา ถ้าไปถ้าใครเป็นแฟนคลับอีหลาน้อยนะ จะรู้ครับ ตกที่นั่งลำ ที่นั่งเดียวผมผมว่า จริงครับ นี่ผู้ชมพระอาทิตย์ครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง นั่นแหละครับ ผมว่านะ ยิ่งไอ้เอื้อนฮัก นางเอกหน่อยใน YouTube ผมก็มีคอมเมนต์อยู่บอก มักแห้งฟังได้เบิดมือคือกันใช่ปะผมว่าเขาเป็นคือกันทุกคน เจ้าสนครับน้ำมงน้ำมาโอ้มวนอย่างเดียวอีหลา รอเพิ่นอยู่เนี่ย สมุทรสาครครับ วัดกกกาครับ ไผ ว่างครับไผใกล้ไผ อยู่ไกลครับ มาซอยให้กำลังใจอีหลาครับ หมูขึ้นเพื่ออยู่หนองคายครับ ไปเรียนอยู่หนองคาย มีเดินทางเข้าแล้ว ลองมาฟังมาครับฟังได้เบิดมื้ออีหลีเพลงอีหล่า ฟังวนไปวนมาวนไปวนมา แล้วก็เพลงหอบฝันเนี่ย เป็นเพลงที่แบบ ฟังแล้วน้ำตาซึม บ่แม่นผมฟังได้มื้อสองมื้อครับผมฟังมาเป็นปีอะเอ้าอีหลี แม่นบ่ ก็ยังน้ำตาไหลฟังทุกรอบก็น้ำตาไหลน้ำตาซึม ทุกคนก็ต้องเป็นผมว่าเป็นวะ แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่เนี่ยคุยกันภาษา พี ซี เด้อ ซอ เบิ่งได้เบิดมื้อ มื้อมื้อค่อยกลับไปเบิ่งคลิปใน บ้านโฮมฮัก อย่าเบิ่งหลายเด้อคลิปหลาเพิ่นว่า สิบ่มีแรงเฮ็ดงาน <laughs> น่าฮักเนาะ เว้าอิหยังก็สิฮัก เฮ็ดอิหยังก็เป็นตาฮัก นี่ครับมีกลุ่มใหม่กลุ่มเพิ่นตั้งขึ้นมาใหม่ครับ กลุ่มนี้ก็โอเคเด้อผมว่าผมอยู่ทุกกลุ่มอะผมว่า กลุ่ม กลุ่มหยังวะ กลุ่ม ฮักลิงน้อยอุ๋งอิ๋งรัตนพรเนี่ยครับ ลองเข้าไปครับ ม่วนครับม่วน กลุ่มนี้ก็ม่วนม่วนทุกกลุ่มอะล่ะ ลองเข้าไปเบิ่ง ผมเป็นกลุ่มอีหลาผมเข้าไปเบิดผม ไปให้กำลังใจกันครับ อย่าลืมเข้าไปเบิ่งคลิป พ่อเอก พ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับลำเพลิน Official ครับ ให้กำลังใจเพิ่นให้พ่อเอก ไม่ข้ามโฆษณาครับ เป็นมาลัยออนไลน์คือกันครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ จับกดไลค์เพิ่นนำแหน่ แต่ว่า ผมเข้าไปเบิ่งคุมื้อแหละครับพ่อเอกลง ม่วนมีแต่ความม่วนซื่นเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าครับ สดชื่น ฟังเพลงอีหลาน้อยไปนำ กับริมบ่อปลาครับ ครับเดี๋ยวสิเดินทางต่อครับ บางพลีครับสมุทรปราการ ตอนเช้าบางพลีสมุทรปราการ จะฟังเต้ยตลอดทางครับ ยืนหนึ่งไหมเขายินเมาเม็ดอาย เอื้อนฮักนางเอกน้อย ผมว่ามีมนต์ขลังเพลง เพลงอีหล่าร้อง เอ้าผมฟังเพลงลูกทุ่งหมอลำมาหมอลำก็บ่เคยบ่ค่อยได้ฟังเท่าใด ติดง่อมแง่มก็คือเนี่ย มาตอนอีหล่าน้อยมา เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ ว่าเขาเบิ่งคลิปพ่อยุทธ พ่อยุทธลำเพลิน Official เพิ่นก็เว้าเรื่องว่าการอยู่การกินคือว่าเมื่อก่อนหมอลำนี่ เพิ่นพากันจ้ำปลาแดกปานใดเพิ่นว่ากินปลาแดกกินโน่นกินนี่ ก็บ่ค่อยมี เอฟ ซี เข้าไปเท่าใดเพิ่นว่า อีน้อยน้อยเข้ามาโอ้ยของอยากของกิน มีแต่ เอฟ ซี หลั่งไหลมาให้ เพิ่นก็เว้าดีครับพ่อยุทธ ผมว่า อีหลีมหัศจรรย์อีหลีเด็กน้อยคนนี้ เพิ่นเป็นไผเนาะ เราคือถึงติดตามได้ขนาดนี้ โอ้ยเว้าเว้าเรื่องอีหล่านะ ผมว่าเบิดมื้อบ่เบิดนะ นี่บ่มีสคริปต์ <laughs> เว้าจากใจนะครับเว้าสดเลย เว้าแบบ จากใจก็คือว่า เพราะอิหยัง เด็กน้อยคนนี้เป็นไผเนาะ เราคือฮักคือแพง ฮักคือลูกคือหลานโอ้ เสียงหัวเราะเสียงม่วน แม่นบ่ครับ ผมว่าเป็นคือกันเบิดล่ะคุคนผมว่า ครับอย่าลืมไป ม่วนนำกันครับในพู้นล่ะ YouTube ใน หมุนสะคอนครับเจอกันครับผม ไปม่วนนำกันหน้าเวทีเนาะหน้าฮ้านให้กำลังใจอีหล่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับเดินทางปลอดภัยทุกท่านครับ ขอให้ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ เอฟ ซี อีหล่าน้อยเฮา เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ